จุดที่เขาแข็งแรงคือการที่จะทำโรงไฟฟ้าขนาดเล็กครับเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับสู่สังคมโลกอย่างยั่งยืน
ธุรกิจโรงไฟฟ้าตามธรรมชาติแล้วเป็น super megatrend ครับมีโอกาสเติบโตได้ยาวมากๆตามการเติบโตของเศรษฐกิจครับแต่ว่าบริษัทที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ธรรมดาเป็นธุรกิจที่เน้นพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญครับรายได้ในปี 2563 ที่ผ่านมาทะลุ 2,500 ล้านบาทแล้วเติบโตจากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา 6 เท่าตัวเลยทีเดียวเขาทำได้อย่างไรวิธีคิดของผู้บริหารมีมุมไหนที่เราสามารถเรียนรู้ได้วันนี้ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กับบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนครับ บริษัท Clover Power จำกัดมหาชนก่อตั้งในปี 2556 ซึ่งได้เข้าไปลงทุนพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลโครงการแรกที่จังหวัดแพร่ครับ โดยกลุ่มวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานวิศวกรรมออกแบบและก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมายาวนานกว่า 15 ปี ปัจจุบันแม้ว่าในปี 2563 จะเจอกับวิกฤตโควิด -19 แต่ Clover Power หรือ CV ก็สามารถทำรายได้สูงกว่า 2,520 ล้านบาทโดยประมาณครับ เติบโตจากปี 2561 มากกว่า 6 เท่าตัวไม่ธรรมดาเลยนะครับ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ 15 ปีที่แล้วที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับวิศวกรรม รับออกแบบ ก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน จากการที่เราเริ่มออกแบบบางระบบรับก่อสร้างบางส่วนของโครงการก็กลายเป็นเราออกแบบทั้งโครงการเลยทั้งโรงไฟฟ้า
ปัจจุบันธุรกิจของ CV แบ่งออกเป็น 3 ธุรกิจหลักคือ 1. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า 2. ธุรกิจด้านวิศวกรรม 3. ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียน โดยปีล่าสุดมีรายได้หลักๆมาจากการขายเครื่องจักรและการให้บริการงาน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจด้านวิศวกรรม และรายได้จากการขายไฟฟ้า ทั้ง 3 ธุรกิจนั้นมีความแตกต่างกันแต่ว่าช่วยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอันนี้น่าสนใจมากๆ มาดูธุรกิจแรกกันก่อนครับ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าครับตอนนี้ Clover Power มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว 4 โครงการครับ แบ่งเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวล 3 โครงการและโรงไฟฟ้าขยะ 1 โครงการ ขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวม 26.2 เมกะวัตต์ โครงการแรกคือโรงไฟฟ้าชีวมวล Clover Power อยู่ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ กำลังการผลิตติดตั้ง 9.4 เมกะวัตต์โดยการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเป็นเชื้อเพลิง โครงการที่ 2 คือโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลที่จังหวัดพิษณุโลก กำลังการผลิต 4.9 เมกะวัตต์ ใช้เทคโนโลยีกระบวนการผลิตแบบเผาไหม้โดยตรงโดยนำเศษวัสดุเหลือใช้ได้แก่เศษไม้สับแกลบขี้เลื่อยไม้เอามาเป็นเชื้อเพลิงครับโครงการถัดมาคือโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลรุ่งทิวาไบโอแมสอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลากำลังการผลิตติดตั้ง 9.9 เมกะวัตต์ครับและโครงการที่ 4 โครงการโรงไฟฟ้าขยะโคลเวอร์พิจิตรอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรกำลังการผลิตติดตั้ง 2 เมกะวัตต์
ลักษณะเทคโนโลยีที่เป็นร่วมกันอยู่ก็คือใช้เป็น Steam Thermal ทั้งคู่เลย ในแบบของการทำชีวมวลก็คือเอาชีวมวลมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ในแบบของขยะก็เอาขยะนะครับมาเผาเพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนแล้วก็ผลิตไอน้ำทั้งสองแบบนี้เป็นฐานที่เติบโตมาจากการทำงานด้านวิศวกรรมที่เราทำมานานทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ มีการเก็บสะสมองค์ความรู้ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา แล้วพอวันหนึ่งพอเราเริ่มลงทุนในโรงไฟฟ้าของตัวเอง ก็เลยทำให้เกิดความหลากหลายในรูปแบบของโรงไฟฟ้าที่เรามี ราคาขายไฟฟ้าถามว่าจะเพิ่มขึ้นได้ไหม ต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีเกมครับ พอเทคโนโลยีเปลี่ยน แล้วการผลิตไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนถูกลงเนี่ยราคาไฟฟ้าก็จะไม่ใช่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นละ เรามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง Steam Thermal Steam Thermal เนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะเพื่อขายไฟฟ้าเท่านั้น แต่มันหมายถึงสามารถที่จะเป็น cogeneration เป็น trigeneration ขยายด้านอื่นๆ เป็น utility เป็นไอน้ำเป็นน้ำร้อนให้กับโรงงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้บริษัทยังมีความสามารถในการแข่งขันเข้าไปในแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่
นั่นคือธุรกิจแรกครับ มาดูธุรกิจที่ 2 ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับ CV หรือว่า Clover Power นั่นคือธุรกิจด้านวิศวกรรมหรือ EPC ครับ งานด้านวิศวกรรมหรือ EPC ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้าให้มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โดย CV ให้บริการในลักษณะจ้างเหมาแบบครบวงจร มูลค่าโครงการตามสัญญาตั้งแต่ 50 ล้านบาทไปจนถึง 2,000 ล้านบาทครับ
เราศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ต้องการผลิตไฟฟ้าอย่างเดียว หรือว่าผลิตไอน้ำด้วย ต้องดูว่าโครงการนั้น ใช้เชื้อเพลิงอะไรเป็นหลัก พอออกแบบ Technical Model เนี่ย Financial Model แล้ว เราก็จะมาดูครับว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเราควรเลือกใช้เครื่องจักรกลุ่มไหนเพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงตัวนี้ เราควรจะเลือกการลงทุนด้วยงบประมาณที่เท่าไหร่ที่เหมาะสม จึงจะทำให้โครงการของลูกค้าเนี่ยได้รับผลตอบแทนการลงทุนที่ดีแข่งขันได้
หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดหาอุปกรณ์และทดสอบระบบ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้า ซึ่งขั้นตอนหลังจากนั้นครับก็จะเป็นการบำรุงรักษาก็จะมีรายได้เข้าบริษัทมาสม่ำเสมอ ซึ่งก็เท่ากับว่าทางด้านของ CV เนี่ยเขาให้บริการคุณลูกค้าแบบครบวงจรเลยนะครับ
โรงไฟฟ้าโรงหนึ่งเนี่ยครับมันจะใช้เวลาก่อสร้างอยู่ค่อนข้างนานก็มีตั้งแต่ 12 เดือนจนถึง 18 เดือน 24 เดือน เพราะหลักการรับรู้รายได้ก็จะเป็นลักษณะทยอยรับรู้รายได้ครับตามความคืบหน้างาน พอรับรู้รายได้การก่อสร้างส่วนหนึ่งเสร็จละก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของการให้บริการเกี่ยวกับการเดินเครื่องและการบำรุงรักษา ซึ่งอันนี้ก็จะแยกออกมา อันนี้ก็จะแล้วแต่ตกลงครับ บางทีก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบสัญญารายปี
ขอย้อนกลับไปดูรายได้ของ CV อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นนะครับว่าเติบโตก้าวกระโดดมากๆส่วนหนึ่งก็มาจากธุรกิจ EPC นี่แหละครับคำถามคือเกิดอะไรขึ้นทำไมเติบโตก้าวกระโดดขนาดนี้อะไรคือคำอธิบายครับ
ช่วงก่อนปี 61 ขึ้นไปนะครับโครงการที่ภาครัฐส่งเสริมเนี่ยจะมีอยู่เยอะนะครับแล้วเพราะฉะนั้นใน EPC เนี่ยการรับรู้รายได้การรับรู้งานอะไรช่วงนั้นก็จะเยอะแต่พอมาปี 61 62 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีสุญญากาศหน่อยๆในเรื่องของการส่งเสริมโครงการใหม่ๆปี 63 เราได้รับคัดเลือกนะครับชนะในการประมูลตัวโรงไฟฟ้าเป็นโรงไฟฟ้า Cogeneration ขนาดใหญ่ 85 เมกะวัตต์เป็นการทำ Power and Utility Block นะครับภายใต้โครงการใหญ่เป็น Biocomplex ซึ่งอันนี้เป็นการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่มาก
ไปดูธุรกิจที่ 3 กันนั่นคือธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียนทั้งการให้บริการเดินเครื่องและบำรุงรักษาให้แก่ลูกค้าโรงไฟฟ้าทั่วไปพร้อมจัดหาผลิตและจำหน่ายเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้ากลุ่มพลังงานจากพลังงานหมุนเวียนพร้อมให้บริการครบวงจรครับโอเคตอนนี้เข้าใจภาพรวมของการทำธุรกิจของ CV Clover Power ทั้ง 3 ส่วนแล้วนะครับมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ความเห็นของทามีกบีครับส่วนตัวมองว่าธุรกิจที่ Clover Power นั้นทำอยู่นั้นถือว่าน่าสนใจมากๆเป็นธุรกิจที่อยู่ใน Super Mega Trend มีโอกาสเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆตามทิศทางของเศรษฐกิจนั่นเองและที่สำคัญเลยนะครับเป็นนโยบายที่ทางฝั่งของรัฐบาลนั้นสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ ก็จะเห็นว่าเป้าหมายแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกของรัฐบาลไทยส่งเสริมโรงไฟฟ้าชีวมวลขยะชุมชนขยะอุตสาหกรรมรวม 4,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2080 ครับธุรกิจไหนก็ตามที่รัฐบาลนั้นพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ธุรกิจนั้นก็มีโอกาสที่เติบโตได้ในระยะยาวๆครับ
ในประเทศไทยก็จะยังมีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าแบบโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากหรือโรงไฟฟ้าขยะชุมชนอันนี้ทางรัฐบาลก็ยังส่งเสริมอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับซึ่งอันนี้ CV เองก็เป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งที่ก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเหล่านั้นส่วนต่างประเทศเราก็เตรียมตัวกับการที่ไปขยายธุรกิจในต่างประเทศจริงๆก็มีทำอยู่แล้วในหลายประเทศนะครับเรามีตัวที่เป็นธุรกิจอย่าง EPC ซึ่งเราทำโรงไฟฟ้า ให้กับตัวเราเองได้อยู่แล้วอันนี้เวลาเราไปขยายตัวในประเทศไหนก็ตามเนี่ยธุรกิจ EPC เราเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจช่วยในการเรื่องของลดต้นทุนในการก่อสร้างลดต้นทุนในการลงทุน
แม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างมากทั้งในและก็ต่างประเทศเค้กเนี่ยก้อนใหญ่มากเลยนะครับแต่เราต้องมองให้ออกนะครับว่าวิกฤตโควิด -19 นั้นกระทบต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงแผนงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าในระยะยาวมากน้อยแค่ไหนครับ
แต่ถามว่ามีผลไหมแน่นอนมันมีผลอยู่แล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะต้องนำมาสู่การปรับปรุงแน่นอนจะปรับปรุงมากปรับปรุงน้อยยังไงผมว่าอันนี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเขาคงเห็นแล้วแหละว่ายังไงถึงจะเหมาะสม
โอเคครับ อย่างที่ 2 ที่ถือว่าเป็นความสวยงามของธุรกิจของ CV หรือว่า Clover Power นั่นคือการที่มี business model สร้างกระแสเงินสดเข้าบริษัทได้อย่างสม่ำเสมอครับ โดยตอนนี้ CV มีอายุสัญญาซื้อขายไฟกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนานเฉลี่ย 15.8 ปีทำให้แทบจะเป็นรายได้ที่เข้ามาสม่ำเสมอในทุกๆปีครับ และก็คงจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมผลประกอบการถึงดีวันดีคืนทั้งในมุมของกำไรสุทธิและก็อัตรากำไรสุทธิก็สะท้อนในภาพเดียวกันครับแต่ในมุมของนักลงทุนครับผมว่ามันมีความเสี่ยงอย่างน้อยๆ2อย่างที่เราต้องตีโจทย์ให้แตกแล้วก็ต้องถามผู้บริหารด้วยนะครับอย่างแรกธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้ามีลูกค้าเพียงแค่เจ้าเดียวนะก็คือกฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพราะฉะนั้นมองมุมหนึ่งนี่ก็คือความเสี่ยงในขณะที่อีกขาหนึ่งครับคือธุรกิจ EPC ซึ่งตอนนี้เติบโตอย่างมากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรเจกต์เข้ามาโครงการเข้ามารายได้ของเขาพุ่งเลยครับแต่ช่วงไหนที่เป็นช่วงที่ซบเซารายได้ก็หดลงไปงั้นต้องไปถามผู้บริหารครับว่าเขามีแนวทางในการบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านี้อย่างไรครับ
4-5 ปีมาเนี้ยเราเริ่มผลิตไฟฟ้าเริ่มรับรู้รายได้แล้วก็เริ่มขยายโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและถ้าภายหลังการระดมทุนครับเราลงทุนโรงไฟฟ้าต่อทรัพย์สินรายได้แล้วก็กำไรในฝั่งโรงไฟฟ้าก็จะค่อยๆโตขึ้นไปอย่างมั่นคงพอมีรายได้ไฟฟ้าซึ่งเป็นรายได้ฐานแล้วก็รายได้ฐานนั้นเติบโตขึ้นทุกปีอยู่แล้ว พอมามีวิศวกรรมและวิศวกรรมเองก็ขยายโอกาสไปในกลุ่มธุรกิจอื่นๆด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยวิศวกรรมก็จะเติมเข้ามาแล้วก็จะโตอย่างนี้ไป พอเราอยู่กับพลังงานที่เราใช้ Steam Thermal Technology เนี่ยพอเราขยับไปตัวอื่นครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าไม่ว่าจะเป็น wind เนี่ยเรื่องเทคนิคเนี่ยกลุ่มอื่นเนี่ยจะไม่ได้ต้องลงลึกอย่างพวก Steam Thermal เพราะฉะนั้นการขยายตัวของเราเนี่ยทั้งในเรื่องของวิศวกรรมทั้งในเรื่องของการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่เป็นประเภทอื่นเนี่ย จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสัดส่วนในการที่จะกระจายความเสี่ยงด้วยของทั้งพอร์ตการผลิตไฟฟ้าเราเนี่ยให้มีทั้งชีวมวลให้มีทั้งขยะหรือให้มีทั้งโซล่า
การที่ CV ได้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์อย่างมากในธุรกิจ EPC นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการก่อสร้างการบำรุงรักษาให้กับโรงไฟฟ้าของคุณลูกค้าตัวนี้เป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆเพราะจะช่วยเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับบริษัทและต่อยอดโอกาสธุรกิจได้อย่างมากมายครับ
ในโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่เป็น Steam Thermal เนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่มากๆก็ไม่ได้อยากจะมาลงทุนเพราะเขาก็มองว่ามันเล็กไปสำหรับเขาผู้ประกอบการที่เล็กๆไปเลยก็ไม่สามารถที่จะมาลงทุนในไซส์ขนาดนี้ได้เพราะมันก็อาจจะใหญ่เกินตัวเขาเป็น position ที่ทางกลุ่ม CV เนี่ยมีความถนัดมีความแข็งแรงทำตรงนี้มานานตรงนี้แหละครับทั้งในประเทศก็ดีทั้งในต่างประเทศก็ดีเนี่ยมันเลยยังเป็นศักยภาพที่ทาง CV ยังเติบโตได้อีก
ถึงแม้ว่า CV นั้นจะเก่งเรื่องของการสร้างไฟฟ้าแต่อย่าลืมนะครับว่า CV เองก็มีการสร้างโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นในมุมของคุณลูกค้าผมว่าก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเขามองว่านี่คือความเสี่ยงหรือไม่ครับ
กลุ่มเองก็จะไม่พยายามที่จะไปพัฒนาโครงการใหม่อยู่ใกล้กับลูกค้าซึ่งมีโรงไฟฟ้าตั้งอยู่แล้วการผลิตไฟฟ้ามันเลยเป็นเรื่องของ location แต่พอ ลูกค้าเนี่ยเลือกเราเนี่ยเข้าไปทำโรงไฟฟ้าให้ ข้อดีมันกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยเข้าใจว่าโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยเขาต้องการอะไรเพื่อที่จะทำให้มันต้นทุนต่ำแล้วก็ทำให้เกิดกำไรหรือประสิทธิภาพที่ดี
หนึ่งในหัวใจสำคัญเลยนะครับในการตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะในธุรกิจนี้ยาวๆเนี่ยคือเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการวัตถุดิบ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ CV นั้นถนัดและมีความเชี่ยวชาญอย่างมากครับ
พอเรามีองค์ความรู้เรื่องวิศวกรรมเนี่ย เราก็เอาตรงนี้มาใช้ในการออกแบบตัวการเผาไหม้ของโรงไฟฟ้าว่าเอ๊ะตัวไหนที่เราสามารถใช้เชื้อเพลิงที่ต้นทุนต่ำได้ ปกติแล้วคนเนี่ยจะแย่งเอาเชื้อเพลิงที่ค่าความร้อนสูงไปใช้กัน แบบนั้นมันก็จะทำให้ราคาเชื้อเพลิงมันเพิ่มสูงขึ้น ทาง CV เราเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้เน้นใช้เชื้อเพลิงที่เป็นลักษณะของ ที่มีการแข่งขันสูง เราก็จะไปใช้เชื้อเพลิงอื่นที่ผู้ประกอบการรายอื่นอาจจะเอานำไปใช้ได้ยาก อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นของเหลือจากข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพด เปลือกข้าวโพด ใบข้าวโพด อะไรแบบนี้ เศษไม้ไผ่ เป็นข้อไม้ไผ่ เราก็จะเอาของเหล่านี้ครับมาใช้การขาดแคลนเรื่องวัตถุดิบเนี่ย เราก็จะมีการเติมในช่วงที่เชื้อเพลิงตัวค่าความร้อนสูงเนี่ย ราคาแพงเนี่ยขาดแคลน เราก็มาใช้เชื้อเพลิงตัวที่ราคาต่ำ ของเสียจากการผลิตในอุตสาหกรรมของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีทุกวันอยู่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยของก็จะออกมาตลอดทุกวัน ผู้ให้บริการกำจัดขยะเนี่ยก็จะไปเก็บทุกวัน แล้วก็จะมีราคาที่ค่อนข้างคงที่หรือว่าไม่ได้แปรผันมากนักนะครับ พอเขาเก็บมาแล้วเขามาแปรรูป เขาก็ส่งต่อให้เราเนี่ยในราคาที่ค่อนข้างคงที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการแปรผันของราคาในส่วนที่เป็นขยะเนี่ยก็เลยมีค่อนข้างน้อยมากครับ
จุดเด่นถัดมาคือ CV นั้นกำลังต่อยอดเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้คือฐานทุนที่จะแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงโอกาสในการต่อยอดในการทำธุรกิจในอนาคตด้วยครับ
วัตถุประสงค์หลักเลยเราเนี่ยจะเติบโตต่อไป เติบโตต่อไปผ่าน 3 ธุรกิจ ไม่ว่าจะลงทุนในโรงไฟฟ้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ ลงทุนในธุรกิจสนับสนุนก็คือกลุ่มที่เป็นเชื้อเพลิง กลุ่มที่เป็นวัตถุดิบของโรงไฟฟ้า เพื่อสร้างความมั่นคง แล้วก็ต่อยอดกันส่งเสริมกันเติมเต็มกัน แล้วก็ยังจะมีส่วนหนึ่งที่เราจะมาลงทุนในธุรกิจวิศวกรรม เพื่อที่จะขยายฐานลูกค้าของกลุ่มวิศวกรรมของเราเนี่ยออกไปให้กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะเพียงแค่ธุรกิจทำโรงไฟฟ้าเท่านั้น แต่หมายถึงว่าเรายังจะมีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมประเภทอื่น ที่กลุ่มวิศวกรรมเราเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานเพิ่มเติมได้ อีก2วัตถุประสงค์ก็จะเป็นเรื่องของการคืนหนี้ที่มีอยู่กับบริษัทแต่เดิม แล้วก็ส่วนที่3 อันนี้เราก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่สำรองไว้ในการพัฒนาธุรกิจ ในปี 2564 เนี่ยของเดิมที่เรามีเนี่ยกำลังผลิตติดตั้งก็ประมาณ 26 เมกะวัตต์ ปี 64 เนี้ยเรามีโรงไฟฟ้าที่เราพัฒนาเพื่อจะให้มีกำลังผลิตติดตั้งเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ 85 เมกะวัตต์ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยกำลังพัฒนาแล้วก็ต่อเนื่องไป ในปี 2566 ตั้งใจว่าโรงไฟฟ้าที่เราพัฒนาเพื่อให้มีกำลังผลิตติดตั้งเนี่ยจะมีจำนวนไม่น้อยกว่า 180 เมกะวัตต์ครับ อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ 3 ปีนี้ครับ
เห็นว่าโอกาสในการเติบโตของ Clover Power นั้นยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญคือ Clover Power เองเขาก็มีจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันฉะนั้นก็ต้องรอติดตามแล้วก็เอาใจช่วยให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ เบื้องต้นไปอ่านที่หนังสือชี้ชวนได้ครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย คนไหนที่อยากแสดงความคิดเห็นอย่างไรชอบตรงไหนอะไรอย่างไร ก็พิมพ์เข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆ Facebook YouTube Twitter ครับวันนี้ผมอิก บรรพตลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอมีสภาพในการใช้ชีวิต ถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ